ขออนุญาตสรุปผลการปฏิบัติงานพนักงานราชการ ผลสัมฤทธิ์ของงาน และพฤติกรรมการปฏิบัติงานครั้งที่หนึ่ง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของนางสาวบุญยิ่งดาวศรี ตำแหน่งครูกศน.ตำบล รับผิดชอบ ตำบลน้ำอ้อม ดังนี้ ตอนที่หนึ่ง ข้อมูลทั่วไป นางสาวบุญยิ่งดาวศรี เกิดเมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ปัจจุบันอายุ สามสิบแปด ปี มีภูมิลำเนาอยู่ที่บ้านน้ำอ้อม ตำบลน้ำอ้อม อำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธร สถานภาพโสด จบการศึกษาชั้นสูงสุดปริญญาโท สาขาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี สรุปผลการปฏิบัติงานตามความรู้ความสามารถและตัวบ่งชี้ ดังนี้ ตัวชี้วัดที่หนึ่ง จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส ได้ดำเนินการจัดทำแผนปฏิบัติการกศน.ตำบล แผนปฏิบัติการระดับอำเภอ เพื่อบันทึกข้อมูลพื้นฐาน กศน.ตำบลตามกำหนด โดยมีการรายงานผลข้อมูลพื้นฐาน กศน.ตำบล จากระบบ ดี เอ็ม ไอ เอส หกห้า ดังจะเห็นได้จากรายการฐานข้อมูลที่ต้องบันทึกในระบบฐานข้อมูล เพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส หกห้า ครบ สิบสอง หัวข้อ จำนวนผู้รับบริการที่กศน.ตำบล จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบ คนต่อเดือน จำนวนผู้ใช้คอมพิวเตอร์ ผู้ใช้อินเทอร์เน็ต จำนวน สิบ คนต่อวัน กศน.ตำบลน้ำอ้อมมีคอมพิวเตอร์ โทรทัศน์ และอุปกรณ์สำนักงานต่างๆ ให้ไว้บริการ ตัวชี้วัดที่สอง ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการกศน.ตำบล ได้จัดทำแผนปฏิบัติการกศน.ตำบลน้ำอ้อม แผนปฏิบัติการกศน.อำเภอค้อวัง และสรุปโครงการต่างๆ โดยมีการรวบรวมศึกษาข้อมูลพื้นฐานระดับตำบล และข้อมูลอื่นๆที่เกี่ยวข้อง เพื่อใช้ประกอบการจัดทำแผนในระดับอำเภอ และระดับตำบล มีการวิเคราะห์ข้อมูล บริบท สภาพปัญหา และความต้องการ มีการจัดทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับนโยบาย จุดเน้น และแนวโน้มการพัฒนา มีการนำแผนไปสู่การปฏิบัติ และการดำเนินการตามที่กำหนดไว้ มีการประเมิน สรุป และรายงานผลทุกกิจกรรมโครงการ และจัดทำแผนในระบบ ดี เอ็ม ไอ เอส หกห้า เสร็จเรียบร้อย ตัวชี้วัดที่สาม จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน รับผิดชอบนักศึกษาจำนวน หกสิบ คนดังนี้ ภาคเรียนที่ สองทับหกสี่ จำนวนนักศึกษาที่คาดว่าจะจบในภาคเรียนที่ สองทับหกสี่ จำนวน สิบสอง ราย โดยแยกระดับดังนี้ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน เก้า ราย เข้าสอบ เอ็น เน็ต จำนวน เก้า ราย มัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน สาม ราย เข้าสอบ เอ็น เน็ต จำนวน สอง ราย สอบปลายภาคเรียนที่ สองทับหกสี่ จำนวน หกสิบ คน โดยแยกระดับคือ มัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน ยี่สิบห้า คน มัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน สามสิบห้า คน เข้าสอบทั้งสองระดับจำนวน ห้าสิบสาม คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบแปดจุดสามสาม และมีการจัดกิจกรรมเพื่อยกระดับการศึกษา พัฒนาทักษะการเรียนรู้ของประชาชนกลุ่มเป้าหมาย ให้เหมาะสมทุกช่วงวัย ตัวชี้วัดที่สี่ ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน จำนวนผู้จบการศึกษาขั้นพื้นฐานเทียบกับผู้ที่ขึ้นทะเบียนและลงทะเบียนโดยนับจากภาคเรียนปัจจุบันย้อนหลังไปสี่ภาคเรียน ผู้คาดว่าจะจบในภาคเรียนที่ สองทับหกสี่ จำนวน สิบสอง คน จบ สิบเอ็ด คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเอ็ดจุดหกหก ตัวชี้วัดที่ห้า ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาคเรียน ผู้เข้าสอบปลายภาคเรียนที่ สองทับหกสี่ จำนวน หกสิบ คน โดยแยกเป็นระดับดังนี้ เข้าสอบปลายภาคเรียนทั้งสองระดับ จำนวน ห้าสิบสาม คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสามจุดสามสาม ตัวชี้วัดที่หก ร้อยละของผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาบังคับ ผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐานรายวิชาบังคับ ภาคเรียนที่ สองทับหกสี่ ในรอบการประเมินมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ย สองจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบจุดหนึ่งเจ็ด ตัวชี้วัดที่เจ็ด จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง เมื่อเทียบกับกลุ่มเป้าหมาย จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีผลการดำเนินงานบรรลุตามเป้าหมาย มีผลการดำเนินงานเกินกว่าเป้าหมายตามแผนปฏิบัติการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ข้าพเจ้ารับผิดชอบดังนี้ หนึ่ง การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ เป้าหมายที่รับผิดชอบทั้งสามหลักสูตร จำนวน สิบห้า คน จัดได้ ยี่สิบเจ็ด คน เกินเป้าหมายที่กำหนดรายละเอียดตามเอกสารการประเมิน สอง การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการส่งเสริมสุขภาวะทางกาย จิตสมองสำหรับผู้สูงอายุ จัดวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ส องพันห้าร้อยหกสิบสี่ สถานที่จัด ณ วัดป้าหวนใต้ เป้าหมายตำบลจำนวน ห้า คน เป้าหมายที่ข้าพเจ้ารับผิดชอบ สอง คน คิดเป็นร้อยละร้อย สาม การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน เพื่อบริหารจัดการขยะในชุมชน จัดวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สถานที่จัด ศาลาประชาคมบ้านค้อวังหมู่ที่หนึ่ง เป้าหมายตำบล สี่ คน เป้าหมายที่ข้าพเจ้ารับผิดชอบ สอง คน คิดเป็นร้อยละร้อย สี่ การเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงเพื่อจัดทำปุ๋ยชีวภาพ ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป้าหมายตำบล ห้า คน เป้าหมายที่ข้าพเจ้ารับผิดชอบ สาม คน คิดเป็นร้อยละร้อย ตัวชี้วัดที่ แปด ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่อง ที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมาย เป้าหมายที่เข้าร่วมหลักสูตรต่อเนื่องดังกล่าวนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบห้า จากจำนวนผู้นำความรู้ที่ได้ไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน จำนวน ยี่สิบสาม คน ในจำนวนทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด คน ตัวชี้วัดที่ เก้า จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย หนึ่ง จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านให้แก่ผู้รับบริการ หนึ่งจุดหนึ่ง มีกิจกรรมส่งเสริมการอ่านมีผู้รับบริการ หนึ่งจุดสอง มีจำนวนผู้รับบริการบ้านหนังสือชุมชน บ้านน้ำอ้อมหมู่เก้า ตำบลน้ำอ้อม สอง การส่งเสริมการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย มีจำนวนผู้รับบริการ หน่วยบริการอำเภอเคลื่อนที่ มีจำนวนผู้รับบริการ หน่วยบริการพอสว ณ โรงเรียนบ้านเหล่าน้อย จำนวนอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน คือนายไพโรจน์ศรีเสมอ มีแหล่งเรียนรู้ชุมชนในตำบล และจัดหาสื่อต่างๆ เช่น การหมุนเวียนสื่อจากห้องสมุดประชาชน กศน.ตำบล ไปสู่แหล่งเรียนรู้ชุมชน จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านในชุมชน ตัวชี้วัดที่ สิบ จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน เมื่อเทียบกับเป้าหมาย หนึ่ง จัดโครงการส่งเสริมการอ่านในชุมชน มีจำนวนผู้รับบริการ บ้านหนังสือชุมชน สอง การส่งเสริมการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย มีจำนวนผู้รับบริการ ตัวชี้วัดที่ สิบเอ็ด ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน หนึ่ง ส่งเสริมจัดหาวัสดุในกิจกรรมการให้บริการข้อมูลข่าวสาร และความรู้เกี่ยวกับประชาธิปไตย สอง เผยแพร่หรือจัดกิจกรรมเกี่ยวกับประชาธิปไตยให้กับผู้เรียนประชาชน สาม ร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ จัดอบรมส่งเสริมสุขภาวะ และสุขภาพอนามัยของประชาชนในชุมชน ตัวชี้วัดที่ สิบสอง จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วนหรืองานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย หนึ่ง เป็นวิทยากรอบรมเชิงปฏิบัติการโครงการศูนย์ดิจิทัลชุมชน หลักสูตรการค้าออนไลน์ กลยุทธ์การตลาด เชื่อมโยงจากออนไลน์และออฟไลน์ สอง เข้าร่วมอบรมเป็นวิทยากรโครงการศูนย์ดิจิทัลชุมชน หลักสูตรการค้าออนไลน์ กลยุทธ์การตลาดเชื่อมโยงจากออนไลน์และออฟไลน์ สาม ส่งเสริมการรู้หนังสือ สี่ งานทะเบียนนักศึกษา ห้า งานผู้ช่วยงานพื้นฐาน หก รับหน้าที่พิธีกรระดับอำเภอ ตัวชี้วัดที่ สิบสาม ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice การส่งเสริมสนับสนุนกลุ่มอาชีพการทอผ้าพื้นเมือง โดยการย้อมผ้าจากสีธรรมชาติ หรือการย้อมสีผ้าจากใบไม้